สวัสดีค่ะ อร่อยง่าย by คนชงชา วันนี้ข้าวซอยก็จะมาทำเรดดี้ปั่นปีโป้ ข้าวซอยจะใช้เรดดี้สีแดงนะคะ สูตรนี้สำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมแก้วชงนะคะ ตักน้ำตาลใส่แก้วชง 2 ช้อนค่ะ ตามด้วยเรดดี้สีแดง 1 ขวด เทให้หมดขวดเลยนะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ แล้วข้าวซอยจะเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมขึ้นอีกนิดนึง จากน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เข้มข้นค่ะ ใส่ไป 20 ml นะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยค่ะ น้ำแข็งพูนแก้วใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ แล้วปั่นให้ละเอียดค่ะ พอละเอียดดีแล้ว ใส่ปีโป้ลงไป 3 ชิ้น ตีให้พอแตกพอนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เทลงใส่แก้ว แล้วเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้เรดดี้ปั่นปีโป้ที่ให้ทั้งความหอมหวานแล้วก็ความสดชื่นระหว่างวันด้วยค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ข้าวซอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ